ขวัญเรือน channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาทุกคนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ที่ตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มากับพี่สาวนะคะ วันนี้พี่สาวออกตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อที่จะติดตาม แล้วก็สอบถามนะคะว่านักเรียนของคุณครูเนี่ยมีความเป็นอยู่อย่างไร แล้วก็การเดินทางไปโรงเรียนในแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้าง ต้องการความช่วยเหลือด้านไหนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณครูและนักเรียนมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้น้องบูมก็อยู่กับคุณตาคุณยายนะคะ คุณแม่ไปทำงานที่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ แล้วน้องก็อาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปถึงโรงเรียนเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่น้องก็สามารถที่จะเดินทางแล้วก็เข้าไปทันเวลาเข้าแถวในทุกๆวันค่ะ แล้วก็น้องก็ยังช่วยเหลือภารกิจในบ้านให้กับคุณตาคุณยายได้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าภารกิจเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะ และก็ทำให้คุณครูได้รับรู้ข้อมูลความเป็นอยู่ของนักเรียนของตนเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ความช่วยเหลือสำหรับคนที่แบบมีความเดือดร้อนก็จะเข้าถึงเร็วยิ่งขึ้น